ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เปรียบเทียบ 5 เกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปของอาร์เซนอลกับแมนซิตี้อาร์เซนอลพลาดโอกาสทิ้งห่าง 7 คะแนนหลังเสียประตูท้ายเกมเสมอวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ทำให้การลุ้นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 22 ปีต้องสะดุด โดยเกมเยือนทีมบ๊วยที่ควรเก็บ 3 แต้มได้กลับไม่เป็นไปตามแผน และไม่สามารถฉวยโอกาสหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปได้การผ่านเข้าสู่รอบลึกของศึกคาราบาวครับทำให้โปรแกรมเยือนโมลินิวส์ต้องถูกเลื่อน จากเดิมที่อาจไปเตะช่วงท้ายฤดูกาลกลายเป็นว่าจ่าฝูงได้โอกาสเก็บแต้มเพิ่ม ระหว่างที่ซิตี้กำลังไล่จี้ อย่างไรก็ตามผลเสมอ 2-2 ทำให้เดอะกันเนอร์นำหน้าเรือใบสีฟ้าเพียง 5 คะแนน และแข่งมากกว่า 1 นัด ก่อนเข้าสู่ช่วงโปรแกรมแน่นหนาก่อนเบรกทีมชาติ เดือนมีนาคมแม้อาร์เซนอลยังได้เปรียบแต่เส้นทางลุ้นแชมป์ย่อมมีพลิกผันโดยเฉพาะเมื่อแมนซิตี้มีโปรแกรมที่ดูเอื้ออำนวยในช่วงสัปดาห์ข้างหน้า โปรแกรม 5 นัดถัดไปในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอล 58 คะแนน สเปอร์รายการเยือน 22 กุมภาพันธ์ เชลซีรายการเหย้า 1 มีนาคม ไบรตันรายการเยือน 4 มีนาคม เอเวอร์ตันรายการเหย้า 15 มีนาคม บอร์นมัธรายการเหย้า 11 เมษายน แมนเชสเตอร์ซิตี้ 53 คะแนน นิวคาสเซิลรายการเหย้า 21 กุมภาพันธ์ ลีดรายการเยือน 28 กุมภาพันธ์ นอตติงแฮมฟอเรสต์รายการเหย้า 4 มีนาคม เวสต์แฮมรายการเยือน 14 มีนาคม เชลซีรายการเยือน 11 เมษายน วิเคราะห์สถานการณ์ อาร์เซนอลต้องลงเล่นเกมเยือนเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันแม้ทริปไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเป็นระยะทางสั้นที่สุดในปฏิทินแข่งขันก็ตาม เกมดาร์บี้แมตช์มักคาดเดาไม่ได้ แต่หากทีมของอีกอร์ทูดอร์เก็บแต้มจากอาร์เซนอลได้ ก็ถือเป็นเซอร์ไพรส์ไม่น้อยหลังศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้พวกเขาจะกลับไปเล่นในเอมิเรตส์รับการมาเยือนของเชลซีซึ่งก่อนหน้านี้สิงห์บลูเพิ่งแพ้ให้กับอาร์เซนอลในคาราบาวคัพรอบรองแบบ 2 นัดเหย้าและเยือน และมีสถิติไม่ดีนักในการพบกันช่วงหลัง เกมเยือนไบรตันวันที่ 4 มีนาคมจะตามมาติดๆก่อนมีเวลาพัก 11 วันจนถึงเกมรับเอเวอร์ตัน จากนั้นอาร์เซนอลต้องรอเกือบ 1 เดือนหลังเบรกทีมชาติ กว่าจะได้ลงเตะอีกครั้งกับบอร์นมัธในวันที่ 11 เมษายนด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลารู้ดีว่าผลคาราบาวคัพรอบชิงอาจส่งผลต่อโมเมนตัมลุ้นแชมป์แต่ก่อนถึงจุดนั้นซิตี้มีโอกาสเก็บคะแนนเต็มจาก 4 เกมถัดไปโดยเริ่มจากนิวคาสเซิลซึ่งมีสถิติย่ำแย่ที่เอทิฮัดสเตเดียมขณะที่ลีดและนอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นฟอเรสต์เองเพิ่งเปลี่ยนกุนซือเป็นวีตอร์เปเรราแทนที่ชอนไดเพื่อหวังพลิกสถานการณ์หลังจากนั้นแมนซิตี้จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ 14 มีนาคมก่อนเกมเยือนเชลซีในวันที่ 11 เมษายนซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อาถรรพ์เลข 2 ขยี้ปม DNA อาร์เซนอลนำ2ลูกทีไรงานเข้าทุกที เจาะลึกสถิติสุดหลอนอาร์เซนอลกับอาการประมาทเรียกพ่อหลังนำ2-0 แล้วชวดชัย พร้อมย้อนรอยอดีตที่ทำแต้มหลุดมือจนชวดแชมป์พรีเมียร์ลีก เหมือนที่เขาลือกันว่า 2-0 คือสกอร์ที่อันตรายที่สุด คำกล่าวนี้อาจฟังดูเหมือนสูตรสำเร็จของเหล่านักวิจารณ์ แต่วันนี้ที่โมลินิวสเตเดียมมันได้กลายเป็นความจริงที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับพลพรรคเดอะกูนเนอร์ อาร์เซนอลภายใต้การทำทีมของมิเกล อาร์เตต้ากำลังถูกตั้งคำถามเดิมที่วนเวียนมาตลอด 3 ฤดูกาลหลังสุด นั่นคือความแข็งแกร่งทางจิตใจ พวกเขาเล่นฟุตบอลที่สวยงาม พวกเขามีระบบการเล่นที่ทันสมัย แต่ในนาทีที่ 90+4 บอลที่ฉลับริคาโด คาลาฟิโอรีเข้าประตูตัวเองไปนั้น มันไม่ได้สะท้อนแค่ความซวย มันสะท้อนถึงรอยร้าวในระดับจิตวิญญาณของทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ อาถรรพ์เลข 2 หรือปัญหาที่สภาพจิตใจ การทำแต้มหล่นในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้า เพราะนี่คือเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้ว ที่พวกเขานำก่อนแต่ปิดเกมไม่ได้ ต่อจากเกมเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 หากย้อนกลับไปดูสถิติอาร์เซนอลพลาดท่าเสมอในเกมเยือนที่นำ2ประตูเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนเมษายน 2023 ที่พบกับเวสต์แฮม ซึ่งในปีนั้นพวกเขาก็ลงเอยด้วยการพลาดแชมป์ คำถามสำคัญคือความกดดันกำลังเล่นงานพวกเขาอยู่หรือไม่ เพราะจาก 7 เกมหลังสุดในลีกพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียง 2 นัด และทำแต้มหลุดมือไปถึง 11 คะแนน เงาแค้นจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะที่อาร์เซนอลเริ่มสะดุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลากลับยังคงรักษามาตรฐานความเขี้ยวได้อย่างดุดันไม่เกรงใจใคร ปัจจุบันช่องว่างเหลือเพียง 5 คะแนนและแมนซิตี้ยังมีเกมในมืออีก 1 นัด รวมถึงการต้องไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมในเดือนเมษายนที่รออยู่ จากสถิติระบุว่าแมนซิตี้มักจะเร่งเครื่องในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังได้อย่างยอดเยี่ยม โดยชนะเฉลี่ยถึง 14-15 นัดจาก 19 เกมสุดท้ายในทุกฤดูกาลที่ได้แชมป์การที่อาร์เซนอลปล่อยให้ผู้ล่าที่อันตรายที่สุดเข้าใกล้ขนาดนี้จึงเปรียบเสมือนการเปิดโอกาสให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติกแต่มันคือเรื่องของความนิ่งในช่วงเวลาวิกฤตอาร์เซนอลชุดนี้มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมแต่ในวันที่ต้องเผชิญกับความกดดันพวกเขายังขาดสัญชาตญาณเพชฌฆาตที่เย็นชาพออาถรรพ์เลข 2 อาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญแต่การปล่อยให้แต้มหลุดมือต่อหน้าทีมลุ้นแชมป์ที่เก๋าเกมอย่างซิตี้คือความประมาทที่อาจต้องจ่ายราคาแพงด้วยถ้วยแชมป์สมัยแรกในรอบกว่า 20 ปี สลิงแตก กาเบรียล เชซุสออกอาการน็อตหลุดก่อนจะพุ่งเข้าไปผลักอกเยอร์สัน มอสเกล่ากองหลังของวูล์ฟแฮมป์ตันจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนหลังจบเกมที่อาร์เซนอลพลาดทำแต้มหลุดมือเพิ่มอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกนี่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ติดต่อกันที่ทีมของมิเกล อาร์เตต้าจบลงด้วยผลเสมอ หมายความว่าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลได้ในวันเสาร์พวกเขาจะไล่จี้ตามหลังจ่าฝูงเพียง 2 แต้มเท่านั้น ด้วยความหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดในแคมป์อาร์เซนอลหลังจากที่พวกเขาพยายามแต่ต้องพบกับความผิดหวังในการคว้า3แต้มในช่วงท้ายเกมกับทีมท้ายตารางเชซุสได้แสดงอาการไม่พอใจใส่กองหลังรายนี้ทันทีที่พอเทนี่เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ดุเดือดมอสเกล่าก็โดนผลักล้มกองกับพื้นทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ในสนามระหว่างผู้เล่นทั้งสองฝ่ายภาพจากสกายสปอร์ตแสดงให้เห็นว่ากองหน้าอาร์เซนอลที่โกรธจัดเดินเข้าไปหากองหลังชาวโคลอมเบียและผลักเข้าที่หน้าอกของเขาจากนั้นมอสเกล่าก็ล้มลงกับพื้นพร้อมออกท่าทางกุมศีรษะและกลิ้งไปมาบนพื้นสนาม ความตึงเครียดปะทุขึ้นอย่างรวดเร็วในสนามเมื่อริคาโด คาลาฟิโอรีกองหลังอาร์เซนอลและมาชุดมาเน่ปีกของวูฟต่างก็โต้เถียงและผลักกันอดัม อาร์มสตรองก็ตรงเข้าไปหาเชซุสก่อนที่สมาชิกทีมโค้ชของอาร์เซนอลจะรีบเข้ามาแยกทั้งคู่ ขณะที่ผู้เล่นของวูฟเข้าไปดูอาการของมอสเกล่าที่ยังกุมศีรษะอยู่บนพื้นเจ้าหน้าที่จากทั้งสองฝ่ายก็วิ่งเข้าไปตรงกลางเหตุการณ์เพื่อยุติการทะเลาะวิวาทขณะที่เหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไปภายในสนามโมลินิวเชซุสซึ่งดูเหมือนได้รับใบเหลืองท่ามกลางความวุ่นวายถูกเจ้าหน้าที่พาตัวออกไปอย่างรวดเร็วและรีบเดินลงอุโมงค์ทางด้านอลันสมิธอดีตศูนย์หน้าของอาร์เซนอลกล่าวในรายการสกายสปอร์ตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจบเกมแสดงให้เห็นว่าอาร์เซนอลเสียสติและดูตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พอเมอร์สันตำนานของอาร์เซนอลออกโรงวิจารณ์ทีมเก่าแบบไม่ไว้หน้าว่าเล่นเหมือนเข้าเกียร์2และผลเสมอวูฟ2-2 อาจย้อนกลับมาทำร้ายพวกเขาเองในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเมอร์สันซึ่งเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกกับอาร์เซนอลในปี 1989 และ 1991 มองว่าความสะดุดแบบนี้อาจต้องจ่ายราคาแพงถ้าแมนซิตี้ชนะทุกเกมจากนี้พวกเขาจะได้แชมป์แน่เพราะงั้นใช่มันน่าผิดหวังเมอร์สันกล่าวผ่านสกายสปอร์ต คุณจะเล่นแบบเข้าเกียร์2ไม่ได้ตอนมันโดนตีเสมอ2-2 คุณเห็นเลยว่าทุกคนเริ่มเร่งเครื่องวิ่งกันเต็มที่แล้วทำไมไม่เล่นแบบนั้นตั้งแต่แรกทุกเกมจากนี้มันคือรอบชิงหมดแล้ว เขาบอกว่าถ้าอาร์เซนอลเล่นด้วยจังหวะที่เร็วและดุดันวูฟสู้ไม่ได้แน่แต่พอเล่นช้าๆเหนื่อยๆก็เปิดโอกาสให้คู่แข่งอยู่ในเกมตลอดถ้าอาร์เซนอลเร่งจังหวะวูฟเอาไม่อยู่แต่ถ้าเล่นช้าขาดความคมวูฟก็มีหวังเสมอและคืนนี้มันอาจย้อนมากัดพวกเขาเมอร์สันชี้ชัดว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ดวงแต่อยู่ที่วิธีการเล่นของอาร์เซนอลเองโดยเสริมว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาเสียบอลง่ายขนาดนั้นมันง่ายเกินไป แทนที่จะคุมจังหวะเกมดึงวูฟออกมาเล่นผมแทบไม่เห็นพวกเขาต่อบอลกันได้ 3-4 จังหวะติดในบางช่วงครึ่งหลังพูดกันตรงๆวูฟไม่ใช่ทีมใหญ่คุณไม่ควรปล่อยให้ทีมแบบนี้กลับมาจาก 2-0 แล้วเสมอคุณได้ มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เราได้แชมป์สมัยก่อนที่คนชอบพูดว่า 1-0 to the Arsenal ยิงนำแล้วก็ปิดเกมให้แน่นมันเหมือนพวกเขาคิดว่ายิงได้แล้วก็โอเคเดี๋ยวไม่เสียเพิ่มเดี๋ยวเกมก็จบแต่ฟุตบอลสมัยนี้มันไม่ใช่แบบนั้นคุณจะปล่อยให้เกมเปิดไม่ได้เพราะโอกาสมันเกิดขึ้นได้ตลอด คีโอนไม่ตื่นตระหนกชี้เสมอวูฟยังไม่ดับฝันแชมป์คีโอนยอมรับว่าอาร์เซนอลพลาดโอกาสทองที่จะทิ้งห่างคู่แข่งและต้องรีบตั้งสติเพราะโปรแกรมต่อไปหนักหน่วงสุดๆกับลอนดอนดาร์บี้2นัดติดกันพวกเขาจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์ก่อนกลับมาเจอเชลซีในศึกคาราบาวครับรอบรองที่เอมิเรตส์สเตเดียมผมจะบอกว่าไม่เห็นมันมาไม่ได้เพราะจริงๆแล้วอาร์เซนอลไม่ได้ดูสบายเลยมันเหมือนเราหวังว่าจะชนะมากกว่าลงไปคว้ามันมาด้วยตัวเองเกมนี้จะเป็นบทเรียนของทีมคีโอนกล่าวผ่านพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นมันยังไม่จบสำหรับอาร์เซนอลแต่พวกเขาต้องทำให้แน่ใจว่านี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของจุดจบและต้องใช้มันเป็นแรงผลักดัน คืนนี้เป็นโอกาสดีมากที่จะทิ้งห่างแต่พวกเขาขาดความเด็ดขาดในการปิดเกมมันเป็นคืนที่แย่แต่ฤดูกาลยังอีกยาวไกลนักฟุตบอลอาชีพต้องล้มแล้วลุกให้ได้ คีโอนเน้นย้ำว่าต่อให้ชนะเกมนี้เส้นทางแชมป์ก็ยังไม่จบและการเสมอก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างพังสิ่งสำคัญคือปฏิกิริยาหลังจากนี้คุณจะขึ้นนำแล้วโดนตีเสมอแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้คำถามคือพวกเขาจะตอบสนองยังไงนอกจากคีโอนยังพูดถึงการขาดหายไปของไคฮาแวตที่เพิ่งเจออาการบาดเจ็บซ้ำฮาแวตลงเล่นพรีเมียร์ลีกได้เพียง3นัดในซีซั่นนี้และคาดว่าจะพลาดช่วยทีมอย่างน้อยอีก1เกมผมอยากเห็นไคกลับมาเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆและพอเขาเจ็บอีกมันยิ่งเจ็บปวด มันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่ทีมต้องการผู้เล่นแบบนั้นคนที่เป็นตัวตัดสินเกมคนที่ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นและปิดเกมให้จบ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ